สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาเด้อมาพบพ้อกัน กำลังสิเว้าว่ามาเด้อกินมะม่วงเนาะ มาเด้อมาพบพ้อกันว่าซะ มื้อนี้รู้สึกว่าเป็นสิบ่ส่วง เป็นสิบ่ส่วงเนาะ ตั้งแต่มื้อเช้านี่กินหยังก็บ่แล้ว สิพาคุณยายไปฉีดวัคซีน กินมะม่วงก่อนไป อืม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  กินข้าวก็บ่อิ่ม มันมันเป็นบ่ส่วงจั่งใดก็บ่รู้ กินอิหยังก็บ่แล้ว กินมะม่วงแล้วส่วงหวานโลด คือมันแต่เฮิงล่ะ เพิ่นจะรอบก่อนพู้นเนาะ เฮ้ยกระป๋องสิบห้าบาท นั่งกินอยู่หลังบ้าน ส้มแรง มะม่วงน้ำดอกไม้ นั่งไกลโพดบ่เห็นหัว หยับออกอีกหน่อยหนึ่ง ผมก็มัดม้วนไว้แล้วเนาะ แม่น อืม ตาเฮาก็สิใสๆตกปาก แสดงว่ามีคนจะกินนำแล้วนี่เนาะ นั่งอยู่หลังบ้านแซงมันส่องหน้า สงสัยมาเลยได้ยินเสียงรถ มาก็กินมะม่วงก่อน คุณยาเข็มสาม ไปวันที่สิบเจ็ดเข็มสอง <laughs> ส้ม <laughs> ส้ม <laughs> จากว่าเนี่ยอยากกินน้ำ เอาเป็นคนมาแล้ว สิได้ไปแล้วพี่น้อง กินทั้งปบทั้งแลน มื้อนี้รู้สึกว่าสิ เบิ่งอาการแล้วสงสัยสิเมารถ นานๆไปข้างนอกเทื่อหนึ่งนี่เมาแล้วเนาะ เออส้ม คำสุดท้าย